ไม่ได้โดนแทงหรอกน่าจะโดนก้อนหิน แล้วมันเฉียว
กับ ขวดตรงนี้มา คือเขาคนเดียว
อันนี้เป็นแฟนเหรอ สามี
ลึกไหมแผล
ไม่อะทำเจาะแล้วก็
เดี๋ยวลักษณะเบื้องต้นนะ
ก็มาถามบอกเขาบอกว่าระวังนะ เขาบอกว่าผมบอกว่าแฟนผมก็เลยถามบอกว่าระวังอะไรผมก็ตำรวจเขาจะมาจับอะไรอย่างนี้ ผมบอกว่าตำรวจเขาไม่มาจับหรอกถ้าเราคุยกับเขาดีๆอ่ะ
จะจับอะไรล่ะตำรวจตำรวจก็เพิ่งมาถึงเนี่ยครับ
ใช่ครับ แล้ววันนี้ผมก็บอกว่าคุณก็บอกว่าอันนี้ผู้ผู้ชายก็เดินมาเขาบอกว่ามีอะไรมีอะไรผมไม่มีอะไรเขาก็ตีผมเลยครับ
โอเคไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักเลยค่ะ
ไม่รู้จักครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวรอ
เรามานั่งกินอะไรกันเหรอที่ชายหาด
นั่งเล่นค่ะ
นั่งเล่นครับ แล้ววันนี้ผมกินข้าวอยู่แล้วทีนี้เขาก็ มาถามบอกว่าระวังนะ
ไหนเอามือออกดิตัวเล็ก เอามือออกเอามือออก
เขาใช้อะไรตีอ่ะ
อ่าตอนแรกตอนแรกใช้หมัดครับแล้วนี่ผมวิ่งมาเรื่อยๆมาถึงร้านค้าตรงนี้แล้วนี่ผมก็จะเลี้ยวเข้าไป แล้ววันนี้เขาก็ได้ถือไม้มาตีเขาก็ไม่กล้าเข้ามาครับ
อืม
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
แล้ว
แทงเขาอ่ะไม่มีครับพี่ มีนะ
เมาไหม
ไม่เมา คนไม่มีอะไร ตีเขาเรื่องอะไรเนี่ย
ก็มันเล่าผมก่อนมันเปิดผมก่อน
แล้วเราไปทำอะไรเรารู้จักกันไหมรู้จักกันไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
เขานั่งลง
ไม่มีครับ
ของมีอะไรบ้างของ
เดินไปเหรอ
ยิงเลย
ไปไหนเอารถ เอารถ
อ่าแล้วผมก็เลย
กินเหล้าด้วยกันเหรอ
มันไม่ผมปล่อยเสืออยู่หน้าปากซอยเซเว่น
เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วมันมากับใคร
มากับแฟนมันสองคนมากับแฟนเขาสองคน
เนี่ยกับน้องซื้อข้าวมากินซื้อเบอร์เกอร์มากินเสร็จก็เลยนั่งเล่นนั่งเล่นเสร็จปุ๊บเขาก็เลยหันมาก็เดินเห็นผู้ชายสองคนเดินไป เดินไปเสร็จแล้วก็หันมาระวังนะ ระวังตัวนะมานั่งตรงเนี้ยนะระวังอะไรเหรอคะเขาก็เลยเดินมา ระวังตำรวจเหรอคะหนูพูดเงี้ยเขาก็เลยวิ่งมา น้องคนนี้เขาก็ลุกขึ้นกลัวโดนกระทืบอะนะก็นั่งอยู่ พอลุกขึ้นก็วิ่งใส่สองคนนั้นก็วิ่งเข้ามาน้องคนนั้นก็วิ่งไปติด ป้ายรอสิบแล้วก็ตีกันชกกันน้องคนนั้นก็วิ่ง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 มานี่ก็วิ่งเข้ามาตรงนี้ วิ่งเข้ามารอบนึงโดนพี่เขาช่วยเหลือพอเสร็จไปอีกรอบนึงพอนั้นก็ไปเอาก้อนหินมาเอาขวดมา
ไล่ตีเลย
ถ้ามึงออกมามึงตายแน่พอนี้มันบอกมันบอกว่าจะไปโรงพักมันก็เลยออกมาตรงนี้พอนี้ตรงนี้สองคนนั้นวิ่งออกมาถือขวดมาเฟี้ยงมาอยู่ตรงนี้เฟี้ยงใส่หัวเฟี้ยงใส่หัวเสร็จแล้วก็ เอาอะไรอะ อิฐ
ฟาด
ฟาดใส่หัวน้องก็เลยวิ่งเข้าไปหลบข้างในพวกพี่เขาก็เลยกันไว้ไม่ให้